สวัสดีครับ ชาวครอบครัว สี่ห้า โอ วี อี อาร์ ทุกๆคนครับผม อ่า วันนี้ผมมี ฟุตบอลมานำเสนอนะ สำหรับ วี ไอ พี วันนี้ก็ของผมไปออสเตรเลียบุนเดสลีกานะ เตะระหว่างเตะเตะเวลาสี่ทุ่มนะครับ คู่ระหว่างลาบิดเวียนนา รับการมาเยือนของวอฟเบเกอร์นะครับ ก็เริ่มต้นนะ เป็นลาบิดนะ ต่อครึ่งควบลูกจ่าย ศูนย์จุดเก้าศูนย์ จ่ายต่ำ ศูนย์จุดเก้าแปด ส่วนราคาสูงเปิดมา สองจุดเจ็ดห้า นะครับ จ่ายสูง ศูนย์จุดแปดสี่ จ่ายต่ำ หนึ่งจุดศูนย์สอง ส่วนราคาพูให้ลาบิดเวียนนาชนะเนี่ย หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง ให้พูเสมอ สามจุดเก้าห้า และให้หลังบ้านชนะ สี่จุดหนึ่ง นี่คือลักษณะพูตั้งต้นของมันนะ บ่งบอกว่า เป็นงานยากนะครับของลาบิดเวียนนาที่จะนะที่จะชนะวอฟแบกเกอร์ได้เป็นงานยากนะ พู หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง เนี่ยก็ยังไม่การันตีนะว่าเจ้าบ้านจะเอาชนะได้นะผมบอกเลยเพราะว่า พูเสมอเนี่ย มันมันมันยังก้ำกึ่งนะผมยังมองว่ามันยังก้ำกึ่งนะครับ ส่วนราคาปัจจุบันเนี่ยก็ให้เป็นลาบิดเวียนนาต่อครึ่งครบลูกลดน้ำและจ่าย ศูนย์จุดแปดหนึ่ง ให้รอง หนึ่งจุดศูนย์เก้า และ ส่วนราคาสูงต่ำขยับเป็น สาม ลูกแล้วนะครับ จ่ายสูง ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง จ่ายต่ำ ศูนย์จุดเก้าห้า ส่วนราคาพูของลาบิดเวียนนาให้ชนะ หนึ่งจุดหกสี่ ให้พูเสมอ เมื่อกี้เมื่อ สิบห้า นาทีก่อนพูเสมอเป็น สี่ นะ ตอนนี้เหลือ สามจุดเก้าห้า แล้ว แล้วก็ให้พูชนะของวอฟเบเกอร์เนี่ย สี่จุดหก นะครับ ซึ่งราคาของมันเนี่ย ยัง ราคาของมันเนี่ยมันจะวิ่งอยู่ตลอดเวลานะ แล้วมันมันจะสลับสลับเปลี่ยนไปมาไปมาอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าราคาเปิดของมันเนี่ย ก็ไม่ตรงกับราคาตั้งต้นที่ที่ผมเคยบอกไปเมื่อกี้แล้ว ส่วนราคาสดเนี่ยก็พูเสมอเป็นสี่นะ ให้หลังบ้านชนะห้านะ คือราคาสดของมันนะ ให้พูลาบิชนะ หนึ่งจุดหกศูนย์ นะ นี่คือราคาสด ส่วนราคาทั้งหมดเนี่ย จากราคาเปิดพูชนะของลาบิดเนี่ย หนึ่งจุดหกเจ็ด เนี่ยขยับมาตอนนี้ หนึ่งจุดหกศูนย์ และส่วนพูเสมอเนี่ย สี่จุดศูนย์ศูนย์ ปกติ แล้วก็ให้วอฟเบเกอร์ชนะเนี่ยเป็นพูของ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ และ นี่คือราคาทั้งหมดของมันนะ ส่วนลาบิดเวียนนาเนี่ยเตะไปทั้งหมด ยี่สิบสอง นัดนะครับ ชนะ สิบสาม เสมอ หก แพ้ สาม ได้ สี่สิบสาม ลูก เสียถึง ยี่สิบห้า ลูก เก็บแต้มได้ สี่สิบห้า แต้ม รั้งอันดับสองนะครับ ส่วนวอฟเบเกอร์เนี่ยเตะไปทั้งหมด ยี่สิบสอง นัด ชนะ สิบ เสมอ สาม แพ้ เก้า ยิงได้ สี่สิบ ลูก เสียถึง สามสิบเก้า ลูก เก็บแต้มได้ สามสิบสาม แต้ม อยู่อันดับห้านะครับ ซึ่ง ที่ผมจับราคาคู่นี้มาก็เพราะว่า ลักษณะบอลต่อครึ่งควบลูก คือเจ้าบ้านเนี่ยแบกราคาครึ่งควบลูกเนี่ย เจ้าเองก็ยังมั่นใจว่าเจ้าบ้านเอานะ ว่าจะมีอย่างน้อยหนึ่งเม็ดในการที่เจ้าบ้านจะยิงได้ แต่เจ้าแต่เจ้าก็ไม่ละทิ้งหลังบ้านนะครับ บอกเลยว่าเจ้าไม่ละทิ้งหลังบ้านนะคู่เนี้ย เพราะเจ้าคิดว่าหลังบ้านก็มาสู้เหมือนกัน ลักษณะครึ่งควบลูกเนี่ยสู้นะ ผมจะบอกให้ภูลักษณะอย่างเงี้ย ส่วนหกนัดหลังสุดเนี่ย ขอเอ้ย ส่วนสิบเอ็ดนัด เวลาลาบิดเล่นในบ้านเนี่ยก็ชนะแปดนะ เสมอสองแพ้หนึ่ง กดไปยี่สิบสี่ลูกเสียแค่เก้าลูกเอง ส่วนวอลเบเกอร์เนี่ยสิบเอ็ดนัดในการเยือนนะ ชนะแปดไม่เสมอเลย แพ้สาม กดไปยี่สิบห้า เสียถึงสิบห้าลูก ซึ่งหลังบ้านเนี่ยเฉลี่ยในการออกไปเยือนเนี่ยเฉลี่ยนัดละหนึ่งเม็ดคือเสียประตูนะ แล้วก็ยิงได้ก็ หนึ่งจุดสอง นะ ส่วนลาบิดเนี่ย รับประกันว่าการเล่นในบ้านของพวกเขาเนี่ย เฉลี่ยการยิงประตูเนี่ย หนึ่งจุดห้า เลยนะครับ ส่วนหกนัดล่าสุดของลาบิดเนี่ยครับก็ชนะสองนะเสมอสามแพ้หนึ่ง ได้แปดลูกเสียห้าลูก ส่วนหลังบ้านเนี่ยหกนัดล่าสุดเนี่ยก็ชนะสี่แพ้สองยิงถึงสิบหกลูกเสียถึงสิบเอ็ดลูก ซึ่ง สิบนัดล่าสุดเนี่ยของลาบิดเนี่ยเวลาเล่นในบ้านเนี่ยเจอวอลเบเกอร์เนี่ยถือว่าลาบิดทำได้ดีกว่านะ ลาบิดทำได้ดีกว่าแบบ ชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็ เวลาเจอกันเนี่ยมีประตูในครึ่งแรกเนี่ย เจ็ดนัดเลยนะครับ มีประตูในครึ่งแรกเจ็ดนัดเลยเวลาเจอกันนะครับ ของลาบิดเวลาเวลาเจอวอลเบเกอร์นะครับ ส่วน หกนัดหลังสุดของลาบิดเนี่ยมันออกไปเยือนเนี่ยวัตเทนเนี่ยกดไป สามสอง เล่นในบ้านก็ชนะ สี่ศูนย์ ออกไปเยือนลินก็ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็เล่นในบ้านสโตมการ์ต่อครึ่งลูกจบ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็เล่นในบ้านแพ้เรดบูลไซบวกไป ศูนย์สาม นี่คือหกนัดหลังสุดของมัน ส่วนวอลเบเกอร์เนี่ย หกนัดหลังสุดของมันเนี่ยก็เฉลี่ยมีสองประตูเกือบทุกนัดนะมีอยู่นัดหนึ่งที่ไม่มีที่จบด้วย หนึ่งศูนย์ คือไปเยือนสโตมการ์ดที่ชนะหนึ่งเม็ด ของมัน ซึ่งลักษณะของบอลคู่นี้นะครับลาบิดเวนา มีแรงจูงใจสูงนะ ลาบิดเวนามันจำเป็นต้องชนะนะครับ บอกเลยว่ามันต้องจำเป็นต้องชนะนะสำหรับคู่นี้ แล้วก็ราคาสูงต่ำสูงสูงต่ำเต็มเวลาของปีนี้ ลาบิดเวนาก็แข่งไปยี่สิบเก้านัดนะเกมสูงสิบสองนัดเกมเสมอสองนัดแล้วก็เกมต่ำสิบห้านัดเฉลี่ยที่ สี่สิบเอ็ดจุด สี่ นะครับ ส่วนวอลเบเกอร์เนี่ยอยู่อันดับสี่เลยนะครับยี่สิบแปดนัดเนี่ยเกมสูงสิบสามเสมอสาม เกมต่ำสิบสามสูงถึง สี่สิบหกจุดสี่ เลยนะสำหรับคู่นี้ ส่วน ราคาสูงแรกวันนี้ที่มันออกมา มันออกมามันจ่ายมาลูกควบก่อนแล้วก็ช่วงหลังๆมาขยับเลยหนึ่งลูก หนึ่งลูกเนี่ยจ่ายแห้งๆเลย แล้วก็หลังจากสิบโมงครึ่งมาไหลเป็นลูกควบมาเลยครับลูกควบลูกครึ่งให้ลอง ศูนย์จุดแปดหก นะครับปัจจุบันเนี่ย ส่วนราคาครึ่งแรกเนี่ยก็ให้เป็นลาบิดเวนานะต่อปอปอนะครับจ่าย ศูนย์จุดแปดศูนย์ จ่าย วอลเบเกอร์น้ำล้นๆนะครับคือนี่คือแฮนดิแคปครึ่งแรกนะครับ ซึ่งลักษณะของบอลคู่นี้เนี่ย ผมมองนะ ผมมองอีกฝั่งหนึ่งนะ ผมมองว่า วอล์ฟเบเกอร์ เนี่ยมาสู้นะครับ เพราะลักษณะการจ่ายบอล จ่ายให้ได้เก็บครึ่งครบลูกแล้วจ่ายลักษณะน้ำแบบเนี้ย พูหนึ่งจุดเจ็ดหนึ่งของราคาตั้งต้นเนี่ยคือเป็นพูลักษณะที่ว่าแบบ คือก็ยังไม่มั่นใจนะว่าจะทุบหลังบ้านได้นะ ยังไม่ค่อยจะมั่นใจเท่าไหร่นะ แต่เจ้าเองก็ยังมองว่าเจ้าบ้านเอานะครับ ส่วนพูลักษณะล่าสุดเนี่ย ปัจจุบันเนี่ย ก็เจ้าให้ความสำคัญของของ ลาบิดเวนาและลดพูมาแล้วเหลือ หนึ่งจุดหกสี่ เนี่ย ว่าลาบิดเวนามันเอานะครับ นัดนี้มันเอานะ จาก หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง เนี่ยเหลือมา หนึ่งจุดหกสี่ น่ะเอานะครับ พูขยับไปสี่เลยนะครับ แปลว่าบอลคู่นี้เนี่ย ต้องมีใครแพ้ชนะนะ แล้วก็ต้องมีสกอร์ จะต้องมีใครแพ้ชนะ แล้วก็มีสกอร์แน่นอนสำหรับคู่นี้ ซึ่งผมคิดว่าการที่ลาบิดเวนาแบกราคาลักษณะนี้ฮะ และ ฟอร์มสองนัดล่าสุดของมันเนี่ย ถือว่ามันยิงได้ไปถึงเจ็ดลูกเลยนะ เสียถึงสะ ยิงได้เจ็ดลูก อืม ใช่ แล้วก็เสียไป สองลูก สองนัดล่าสุดของมันเนี่ย ส่วนวอลเบเกอร์เนี่ยก็สองนัดล่าสุดของมันเนี่ยก็ ก็มีประตูสองลูกตลอดนะ ก็วันนี้นะครับ ตัดสินใจแล้ว ผมจับลองจับราคาบอลครึ่งครบลูกดู ก็วันนี้ ไปสูงแรกลาบิดเวียนนานะครับ เตะเวลาสี่ทุ่มนะครับ ถ้าครึ่งแรกไม่มานะครับ ตามย้ำครึ่งหลังทันทีนะครับ ส่วนใครสนใจเข้ากลุ่มก็ แอท สี่ห้า โอ วี อาร์ นะครับ แอท สี่ห้า โอ วี อาร์ แล้วบอกว่ามาจากช่องพี่หมาแล้วครับ กลุ่มนี้เนี่ย ผมจะบอกให้ถ้าไม่ถ้าสมาชิกไม่ได้เข้านะ ผิดหวังนะครับ ผมรับประกันเรื่องการันตีเรื่องการบวกได้เลย ก็ขอให้สมาชิกทุกท่าน โชคดีมีชัยครับผม สวัสดีครับ